กดเลยไหม
กดแล้วนี้
กดแล้วครับวางเลย
เดี๋ยว กดแล้วไหมเลยก้อนเลยก้อน
ไม่อะ นี่ก็เหลือมอยู่ในเพจเอาเลย
โอ้เริ่มแล้วนี่โอ้ยครับสวัสดีครับอาจารย์
อ๋อสวัสดีครับผม วันนี้ก็วันอังคารที่
วันนี้เป็นวันที่4แล้วครับ
19 กุมภาพันธ์ 2556
วันนี้วันที่4ครับ
โอเคครับผม
นะครับ พวกเราก็มาแสดงความยินดีกับใครเพื่อนนั้น
ครับครับ ฮะ
มาแสดงความยินดีกับ
มาแสดงกับ
กับใครกับใคร
บัณฑิตใหม่เมโจ้ครับ
จีอ้อยครับจีอ้อยที่ประสบความสำเร็จ
เจ๊อ้อย บัณฑิตใหม่นะครับ
ครับ
ครับบัณฑิตใหม่ครับ
ของคณะรัฐศาสตร์นะครับสาขาการเมืองการปกครองนะครับนี่ครับ
ครับครับครับ
แฟนหนุ่ม
ครับ
พี่เทนนะครับ
โอ้
อย่าซูมมาเยอะเกินนะเห็น location กันนี่
โอเคโอเค
คนขับรถของเรานะครับ
ได้
รอบ
หมดนะครับ
โอเคนวด
หมด
ครับผมครับ
ตอนนี้อยู่ยะลาครับ
ครับผมเพิ่งย้ายมา
ใช่
เพิ่งย้าย
อยู่พังงาครับ
มาจริงเหรอ
ย้ายเทสครับ
อ๋อไม่ต้องย้ายจริงนะ
นะย้ายเทส
โอเคนี่มาเป็นพอ
ครับ
ครับครับ
ครับ นี่น้องหนุ่มนะครับ
นะครับน้องหนุ่มนะครับคนนี้ก็มา
ครับน้องนม
อันนี้จากไหนครับพังงา
พังงา
อยู่ในตำบลลำแก่น
ตำบลลำเกณฑ์จะพาแฟนกลับบ้านนะครับ
จะพาใครกลับบ้านนะ
แฟนเพราะยังโสดอยู่
เป็นคนเชียงใหม่ฮะ
โอ้ที่บ้านไม่มีพัดลมเหรอครับ
มีครับไม่มี
พาจับกลับจาก
จะเอาแฟนจากเชียงใหม่ไป
ที่นี่เหรอ
จะเกิดความหอมหวานกว่า
ที่นี่ต้องอะไรเสีย
ใช่
ไม่มันเสียมันต้องเสียผีอะไรก่อนไหม
ไม่รู้เหมือนกันครับ
นี่ครับ location นะครับบรรยากาศรอบข้างนะครับ
นี่ โอเค
อย่าถึงหน้าเร่งอย่าถึงหน้าเร่ง
นี่ที่ท่านผู้ชมเห็น
อ๋อ
อย่าถึงหน้า
ข้างหลังก็เป็นศูนย์กีฬากาญจนาภิเษกนะครับ ซึ่งเดี๋ยว ฟ้าหญิงจุฬาภรณ์เราก็จะ
เสด็จมา
เสด็จมา
ครับเป็นประธานทำหน้าที่
ทำหน้าที่ เป็นประธานในการมอบปริญญาบัตรให้กับ
อันนี้คือ
บัณฑิตจบใหม่
ท่านแม่ผู้ปกครอง
ท่านแม่นะครับแม่แดง
นะครับที่มานั่งอยู่นะครับอันนี้
หันหน้ามาหน่อยครับหันหน้ามาหน่อยถ่ายวิดีโอเดี๋ยว
ไม่ทราบว่าท่านชื่ออะไรครับเนี่ย
แม่แดงนะครับ
แม่มาด้วยความสบายใจดีใจ
ดีใจนะครับ
โอ้นี่เป็นรุ่นที่เท่าไหร่เนี่ย
ที่ลูกหลาน
รุ่นที่เท่าไหร่
รุ่นที่35นะครับ
เดี๋ยวเราจะเปิดตลาดกันนะครับเราจะเปิดตลาดรุ่นที่
ของแม่โจ้ ครับผมนี่ครับ
75ใช่ไหม
เดี๋ยวนี่
เปิดตลาดนะครับ
ครับคุณแม่ทั้งหลายนะครับ
รุ่นนี้ นี่ท่านแม่
รุ่นนี้จะทำข้างปลา
นะครับ เดินทางมาด้วยใจ
เดินทางมาด้วยใจนะครับ
ที่ไปมาแล้วคือที่พาท่านแม่ไปเที่ยวที่ดอยอะไรนะ
ก่อนอื่นว่า โดยอินทนนท์นะครับ
สนุกไหม
สนุกสนานนะครับ
เจ้าหน้าที่ขับรถพนักงานขับรถเราน่ารักไหม
ครับท่านผอเรานะครับคนนี้
นะครับ คนนี้นะครับ
เสื้อสีชมพู
คนนี้ก็ใจดีนี่ท่านผอ
ใส่แว่นนะครับ 48นะครับ
48นะครับ น่ารักนะครับ
น่ารักนะครับ
เมื่อก่อนหล่อมากเลยนะครับคล้ายๆด้วยสอนรามตอนนี้ก็ยังหล่อ
ใช่ตอนนี้ก็ยังรอนะครับ แฟนก็ยังเอาได้ทั้ง5คนก่อน
โอ้ยตรงนี้ท่านพูดถูกใจมากเลย
ไม่ปฏิเสธนะครับ
ไม่ทราบว่ามีร้านกาแฟแถวไหนบ้างเนี่ยนะครับ
ใช่
แล้ว
ครับผม
น้องสาวพี่สาวที่จบ น้องสาวหรือพี่สาวพี่สาวนะ
เป็นพี่สาวนะครับที่จบนะครับ
โอ้ครับ
นั่นนี่
ปีการศึกษานี้นะครับผม
เนี่ยปันนี้
โอเคครับ
เนี่ย
จบ
นี่ครับทุกคนก็รู้สึก
อยากเอเรง
ปึ๊บปะปื้มปะปื้มดีใจ
ดีใจนะครับปลาบปลื้ม
นี่ใต้ประเด็นอยากเอเรง
โอเคดี
แทนด้วยนะครับแล้วก็การมาทริปในครั้งนี้ก็สนุกสนานมากนะครับ
โอเค
แล้วไปเที่ยวไหนครับอาจารย์
แล้ว
เราก็ได้ไปหลายแห่งแล้วนะครับ
โปรแกรมวันนี้ไปไหนครับ
โปรแกรมวันนี้ก็จะขึ้นดอยสุเทพนะครับ
ขึ้นดอยเหรอ
ขึ้นดอย
เคย
ไปชมชาวเขา
ชาวเขา
ไปดูกะเหรี่ยง
เผ่าอะไรครับ
โออีก้อ
อีกก็ <laughs> โอ้ยแสดงว่าท่านเคยไปมาแล้วไม่ใช่ครับ
ดูครับบรรยากาศนะครับดู
เคยไปดอยปุยไหม
สาว
ผมไม่เคยไปครับ
ไม่เคยไปเหรอครับ
ๆไปนะครับ
ครับว่าจะไปสักครั้งครับ
ครับเดี๋ยว
โดย
ผมไปหัวกลางผมไปหัวกลาง
ครับเมื่อกี้
โอเคนะอัดวิดีโอนะครับผมจะพาไปออกช่อง9นะครับ
ทางนี้นะครับนี่ครับ ข้างหลังก็จะเป็นญาตินะครับของ
นี่ครับ
บัณฑิตที่กำลังเดินมานะครับ
แล้วปีที่แล้วท่านจบมาแล้วที่นี่
มี ครับผมมี
อันนี้น้องๆทั้งหมดเลย
น้องๆผมหมดเลยครับ
โอเคถ่าย location นะครับ
location นะครับ
โอ้คนนี้อยู่เหมือนสอนรามเลยครับ หน้าตาน่ารักอ่ะ ยิ้มตังร้อยสิ ไปสัมภาษณ์ท่านแม่กันหน่อยครับ ความปลาบปลื้มดีใจของท่านมีเยอะเชิญครับ นี่น้องๆที่จบมานะครับโอเค
ครับผมท่านแม่วันนี้รู้สึกยังไงบ้างที่ลูกสะใภ้ได้จบเป็นบัณฑิตป้ายแดง ป้าเขียว ดีใจครับดีใจ
ดีใจ ท่านผู้ปกครองมาจากทางใต้ครับ
ครับรู้สึกตื้นตันใจบรรยายมาเป็นคำพูดไม่ถูก
โอ
แต่ว่าสีห้น้าและการกระทำคือบ่งบอกถึงความในใจ
ย เท่าไรไม่ว่า
เท่าไรไม่ว่านะครับ
ซื้อรถเก๋งให้คันหนึ่งเมื่อลูกเรียนจบ
ซื้อรถเก๋งป้ายแดงใช่
โอ้ยไม่ธรรมดานี่ครับ
ไม่ธรรมดานะครับ
ต้องอย่างนี้ครับเสียเป็นล้านไม่ว่าให้ลูกเรียนจบนะครับ ถ้าลูกไม่จบก็หลบไปตัดยาง
ครับผม
นะครับแล้วขี้ยางที่บ้านตอนนี้ใครทำอยู่ครับ
ที่ยางนะครับพม่านะครับ
ท่านมีภารกิจอยู่ พม่าทำอยู่พม่าทำหรือพม่ารัก
64นะ
64ขี้พันแล้ว
แก๊สซื้อกันน้ำส้มหมดซื้อเองไหม
โอ้ยตรงนี้ไม่ต้องถามแล้วครับ รักของท่านอาจารย์ในขี้ยางเด็กๆเรื่องขี้ยางนะ
ใช่เด็กๆก็
ขี้ยางกิโลเท่าไหร่ตอนนี้
ยังปาล์มเป็นพันไร่อยู่นะ
ปาล์มพันไร่อะให้ใครตัดอยู่ปาล์มให้ใครตัดอยู่
ปาล์มก็ให้นั่นเลยจ้างนี่ครับนี่
พม่าเหรอ โอ้นี่ผู้จัดการสวนโอ้ย
ผู้จัด
เอาใจกัน
การส่วนตัวนะครับเพื่อนนัด
ครับผู้จัดการส่วนตัวของท่านโอครับ
วันหนึ่งออกหลายตันนะครับ
อาจารย์โออาจารย์โอ
นั่นเนี่ยออก
แล้วเรือสปีดโบ๊ทที่ท่านอาจารย์ให้เขาเช่าอยู่ที่ซิมิลันนะครับกี่ลำ
15 เนี่ยคนนี้ก็จะบริหารรู
อ๋อบริหารจัดการอยู่
บังลี่นะครับ
ประมาณ15 ลำครับ
มาลำนะครับ
15 ลำแล้วพี่ก็จะพาแขกไปเที่ยวครับ
โอเคครับได้ไม่มีปัญหาครับ
ไอ้เรื่องที่นอนที่หลับเนี่ยผมไม่เข้าใจ
include ทุกอย่างเลยครับ include ทุกอย่างเลยครับผม
อินทูนครับ มีย่าหมูไหมครับฝรั่งที่นู่น
เจ้าหมูมีครับมี
มีนะโอเคใจดีไหม
ครับผมครับ ใจดีครับ
แขกฝรั่งที่มาดูแล้วให้ทิปเยอะเป็นแขกชาติไหนครับ
รัสเซียจะไม่นะครับ
รัสเซีย
รัสเซียเดี๋ยวน้อยแต่
ผิวสวยไหมรัสเซีย
โอ้ไม่เท่าไหร่ครับแต่
อันนี้เป็น location ที่น้องๆนะครับบรรยากาศ
บรรยากาศนะครับ ซึ่งตอนนี้เราก็กำลังรอนะครับ
ครับ
รอพี่อ้อยของเรานะครับ
ครับนี่ญาติมาเยอะเลยนะครับ
ซึ่งเดี๋ยวเราก็จะร่วมแสดงความยินดีกันนะครับ อีกสักครู่
นี่เป็นสุดยอดแล้วนะครับเคยมารับปีที่แล้วนะครับเชิญครับ
ครับเกิดแล้วปีแล้วนี่ครับนี่ก็เป็น ศูนย์กีฬากาญจนาภิเษกนะครับ
โอ้
รัชกาลที่9นะครับซึ่งเป็นหอประชุม เพื่อที่จะทำการมอบปริญญาบัตรในวันนี้
ไม่ทราบว่าท่านมามอบวันนี้เป็นจุฬาภรณ์ท่านจุฬาภรณ์นะครับ
ครับผม ครับเจ้าฟ้าหญิงจุฬาภรณ์นะครับ
เสด็จมาก็ประมาณติดเวลาเที่ยง
เสด็จมา ไม่ใช่ครับ
ติดเที่ยงไหมครับ
ประมาณนั่น10 นาฬิกานะครับ
โอ้10 นาฬิกานะครับดูครับ
นี่ครับบรรยากาศของแต่ละคนนะครับโสดทั้งนั้น
โอ้โสดต่างนั้นนะครับใครโสดยกมือขึ้นครับใครโสดยกมือขึ้น
ไม่มีเมียทีครับ
ยกมือเลยเว้
จบแล้ว
โสดยกมือนะครับ
ย
ตอนนี้บังกำลังจะปีนเสาไฟแล้วบังอย่าปีนนะครับ บังเย็นเย็นจริงไหมครับ
เย็นเย็นเย็นครับดูนะครับ
นี่เป็นบรรยากาศนะครับที่
ดูครับ
ลูกหลานๆนะครับ
แสดงนะครับความสวยงามนี่ครับเด็กวิทย์วะนะครับ
วิศวะครับนี่
ว่าเคมี
โอเคนะครับ เป็นภาพส่วนหนึ่งนะครับพาลูกพาหลานมานะครับกำลังอัดวิดีโอยิ้มหน่อยครับยิ้มหน่อยครับอัดวิดีโออยู่ครับไปออกช่อง9นะครับเนี่ย โอเคนะครับแล้ว
ช่อง 9หรือช่อง 11ครับ
ครับผม
เราจะไปรับประทานอาหารที่ไหน
ครับ มังล่า
อันนี้เรื่องกินเรื่องใหญ่
เดี๋ยวเราก็จะไปที่
ไปดอย
ดอยสุเทพซีฟู้ด
โอ้ย
เป็นร้านอาหารที่เพื่อนผมทำอยู่
มีด้วยเหรอ บนดอยมีอาหารทะเลครับ
มีครับมีอาหารทะเล
นี่เป็นบรรยากาศนะครับ
นั่งเครื่องมาเลยครับผม
นะครับนั่งเครื่องมาเลยนะครับที่บ้านมี ท่านมาสัมภาษณ์ต่อครับ
มีแต่ทะเลหมอกนะครับดอยสุเทพ
ท่านที่นั่งเครื่องมาเลยเนี่ย
นั่งเครื่องนะครับ
ที่บ้านมีเครื่องแกงเทะไหม
การบินไทย มีมานะแกงที่แกงพริก
<laughs> โอเคโอ้ย
เดี๋ยวผมขอจบ การรายงานสดแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยว
สวัสดีครับยกมือไหว้ด้วยที
ครั้งหน้าก็จะพบกันใหม่นะครับ
จัดนะ
ที่ดอยสุเทพ
นะครับเอาเย
เย้
แสดงความยินดีครับความสนุกส้นานนะครับ
โอเค
19 กุมภาพันธ์นะครับ
โอเค
2556 นะครับ
เดี๋ยวเจอกันที่เกาะนก
ครับเจอกันเกาะนกโอเคขอบคุณครับ
โอเคโอ้ย